จุดมุ่งหมายของการอ่านว่านักเรียนคิดว่า นักเรียนเวลาอ่านหนังสือแล้วหรือว่าทุกครั้งที่นักเรียนอ่านหนังสือนักเรียนมีจุดมุ่งหมายยังไงบ้าง ตามความคิดของนักเรียน คะ อะไรนะ ครูหูตึง <laughs> ค้นคว้าหาตำรา มาศึกษา เพื่อความเพลิดเพลินบางคนบอกว่าอ่านมาเพื่อความเพลิดเพลินบ้างก็บอกว่าอ่านเพื่อค้นคว้าศึกษาก็คือต้องการความรู้ใช่ไหมคะตอนนี้เรามาดูจุดมุ่งหมายเขาบอกว่าประการที่หนึ่งอ่านเพื่อฆ่าเวลาอันนี้สำหรับบุคคลที่อะไรคนที่ว่างๆชอบอ่านหนังสือนะคะเพราะว่าเวลาอ่านเนี่ยอ่านยิ่งอ่านมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้แล้วก็มักจะมีวิธีการดำรงชีวิตที่งดงามโอ้นักเรียนเมื่อวันซืนนี้ครูไม่ได้อ่านนะแต่ครูฟัง นะคะฟังจาก โทรทัศน์นะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์นะคะไม่ใช่การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ค่ะมีอะไรนะยางพารา นะคะยางพาราเขาบอกว่ายางพาราเนี่ยเขามาผลิตเป็นเครื่องสำอางที่จะทำให้ใบหน้าเนี่ยเป็นสีชมพู นะคะ นะคะอันนี้เป็น อะไรนะคะข้อความที่เขาลงในหนังสือไทยรัฐ นะคะแล้วก็พอดีครูฟังจากทางดูจากโทรทัศน์นะคะเขาบอกว่าเชิญชวนให้ไปดูงานนี้ ที่ศูนย์สิริกิติ์ในวันที่ 28 29 30 31 แล้ววันที่ 1นะคะ เดือนพฤษภาเนี่ยนะคะแล้วก็ไปต่อวันที่ 1 เดือนมิถุนาที่ศูนย์สิริกิติ์ นะคะถ้าใครสนใจไปดูใครอยากจะมีใบหน้าสีชมพู นะคะเห็นไหมคะเหมือนกับไม่บางคนอ่านอย่างเมื่อวานนี้ครูไปสอนเสริมให้กับห้องมเอ๊ะ ห้องนี้หรือเปล่า 4/3 หรือว่า 4/4 นะคะเขาจะบอกเลยเขาบอกว่าเขาอ่านจากหนังสือ นะคะหนังสือพิมพ์เพราะนั้นหนังสือพิมพ์ควรจะเป็นอะไรนะอาหารมื้อเช้าสำหรับนักเรียน นะคะ <coughs> อาจจะอ่านค่าเวลาก็ได้แต่ทำไมมันก็มีประโยชน์ ต่อไปข้อที่2บอกว่าอ่านเพื่อการศึกษาอันนี้ อ่านแล้วนักเรียนไปทำไม คือบอกว่าอ่านเพื่อการศึกษาก็หมายถึงว่าตัวเองไหมคะอาจจะไม่รู้ใช่ไหมก็ต้องพยายามไปศึกษาค้นคว้ามาเพื่อตัวเองจะได้ไหมมีความรู้มากขึ้นนะคะอย่างครูบอกว่าเรื่องอีเหนาแหมสนุกสนุกนักเรียนสนุกยังไงเอ๊ะครูบอกว่าสนุกบางทีครูอาจจะแย้มสักนิดนักเรียนบางคนพอฟังแล้ว ทำไมคะ มันน่าจะสนุกนะก็เลยหมายไปค้นคว้าไปหาหนังสือเรื่อง อีเหนาอ่าน นะคะเหมือนกับพวกครูนะคะ ชอบเล่าวรรณคดีให้กับหลานชายฟัง หลานชายครู เรื่องรามเกียรติ์นะคะเขาก็จะคอยถามป้าครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับป้าครับนี้อย่างไร หนุมานมันเป็นยังไงนะป้าครับบอกไปดูจากหนังสือนะคะพอดีที่บ้านครูจะมีหนังสือวรรณคดีไว้เยอะ นะคะก็ให้หลานไปอ่านนี้เด็กๆตัวเล็กๆน่ะ เขาก็เลยต้องทำไมก็เลยต้องไปซื้อประเภทการ์ตูนให้เขาอ่าน พอซื้อให้หนึ่งเล่มป้าครับเล่ม2ออกหรือยังเล่ม3ออกหรือยังนะคะและแถมบางทีพอไปเจอเพื่อนๆนะคะเขายังไม่อธิบายให้เพื่อนฟังได้อีกเด็กที่มาซื้อนะเธอซื้อเรื่องนี้สิแหมมันสนุกอย่างนั้นอย่างนี้นะคะค่ะเพราะนั้นการอ่านเนี่ยมีประโยชน์นะคะแล้วก็เป็นการศึกษาและการค้นคว้าไปด้วยนะคะต่อไปหัวข้อที่3บอกว่าอ่านเพื่อความเพลิดเพลินนะคะอ่านวรรณคดีก็เกิดความเพลิดเพลินไหมคะอ่านแล้วอยากติดตามเรื่อง หรือว่าถ้าใครสามารถไปอ่านหนังสือเรื่อง ผู้ชนะ10ทิศโอ้โหนักเรียนอ่านแล้ววางไม่ลง นะคะบางทีครูไม่นอนเลย อ่านหนังสืออยู่นั่นนะคะเล่มหนึ่งจบแล้วแหมมันเล่มสองมันต้องต่อนะ คะ ลองไปอ่านแล้วนักเรียนจะรู้ว่าสำนวนของคนไทยเราเนี่ยนะคะอ่านแล้วชวนติดตามแล้วเราจะ เกิดจินตนาการภาพไปตามนั้นด้วย นะคะ อ่านแล้วต้องตามนะคะแล้วก็ให้จบ ตอนนี้ไม่เล่าเพราะจะเสียเวลานะคะต่อไปเรามาดูจุดมุ่งหมาย ของการอ่านวรรณคดีบ้างนะคะ อย่างที่ครูพูดมาเรื่องอีเหนาเรื่องรามเกียรติ์ก็เป็นวรรณคดีทั้งนั้นถือว่าเป็นวรรณคดีมรดกด้วยนะคะ เพราะนั้นเรามาดูความหมายความหมายก็หมายถึงว่าการอ่านวรรณคดีเนี่ยต้องมีจุดมุ่งหมายคือพยายามทำความเข้าใจในบทประพันธ์ ต่างๆให้ปรุโปร่งก็คือทำไม ให้รู้เรื่องนะคะสามารถที่จะสร้าง อารมณ์นะคะสร้างสภาพอารมณ์ของกวีขึ้นในใจของเราได้นะคะ หรือเพื่อจะให้ได้เข้าถึงใจของกวีนะคะหรือเข้าใจในสาระก็คือเนื้อหาต่างๆที่เขาเขียนขึ้นมานะคะ อันนั้นนะคือหมายถึงว่าเป็นการอ่านอย่างมีจุดมุ่งหมายนะคะ ต่อไป การวิจัก อันนี้เขา เพื่อให้ทำไมเข้าถึงนะคะ อันนี้ที่จริงแล้วในหนังสือนักเรียนมีไหมคะ มี นะคะเพราะนั้นเวลาที่นักเรียนอ่านหนังสือเนี่ยนักเรียนต้องพยายามเอาใจลงไปด้วยนะคะอย่าอ่านเฉพาะตามองใจไม่ได้นึกถึง ในหนังสือไม่ได้นึกถึงเรื่องนะคะไม่ได้นึกถึงเนื้อหา เพราะนั้นเวลาที่จะอ่านไม่ว่าจะอ่านอะไรก็ตามใจเราต้องใส่ลงไปด้วยนะคะตอนนี้เราก็มาดูความหมายของคำว่าการวิจักและวิจารณ์วรรณคดีการวิจักก็คือ การเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งวิจัก เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งส่วนการ ถ้าการวิจักวรรณคดีหมายถึงอะไรนักเรียน การวิจักเดี๋ยวนักเรียนบอกว่านักเรียน การวิจักวรรณคดี ตรงนี้เข้าใจแล้วนะคะทันแล้วนะต่อไปได้ไหมคะ ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นการวิจารณ์นะคะวิจักวรรณคดีก็คือ การเกิดความเข้าใจในวรรณคดีอย่างแจ่มแจ้งจนกระทั่งไม่รู้ถึงคุณค่าว่าเป็นยังไงนะคะถือว่าเป็นงานศิลปะ มีข้อเด่นมากน้อยแค่ไหนมีข้อด้อยไหม นะคะคือลักษณะของการเขียนหนังสือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมักจะมีส่วนดีและส่วน ส่วนด้อยใช่ไหมคะคนเราก็เหมือนกันทุกๆคนนะคะคนนี้มีส่วนดีอย่างนั้นคนนี้อ๋อมันมีจุดด้อยอย่างนี้นะ มาเราพยายามมอง บอกนักเรียนอย่างหนึ่งนะคะว่าเวลาที่เราจะมองคนเรามองว่าคนนี้เขาดีเราจะสบายใจแต่ถ้าไปมองว่าแหมเจ้าคนนี้ไม่ดีไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้จิตเราจะทำไมสงบไหมนักเรียนจิตเราจะไม่สงบเราจะคิดอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าคิดว่าใครทุกคนเนี่ย ก็จะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ ไม่ดีปะปนกันไปไม่มีใครดีวิเศษ ใช่ไหมหรือไม่มีใครที่เลวจนหาส่วนดีไม่ได้ไม่มีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรสิงสาราสัตว์เหมือนกันหมดมีส่วนดีส่วนด้อยใช่ไหมคะหนังสือก็เหมือนกันเห็นไหมแม้กระทั่งหนังสือก็ยังทำไม มันเป็นลักษณะของธรรมชาติ นะคะ ต่อไป มามีทั้งข้อเด่นข้อด้อยนะคะต่อไป เราก็จะไปดู การวิจารณ์วรรณคดีบ้างนะคะ ต่อไปเลยนะคะ มาอันนี้ความหมายของคำว่าการวิจักวรรณคดีนะคะบอกข้อเด่นข้อด้อยความสัมพันธ์กับชีวิตจริงมากน้อยแค่ไหน นะคะแต่พอทำไมเราอ่านวรรณคดีแล้วเราก็จะเกิดความหวงแหนใน อะไรนะคะในคุณค่าแล้วอยากจะเก็บรักษาเอาไว้ชั่วลูกชั่ว หลานชั่วเหลน นะคะ ต้องไปถึงโหลนเลยใช่ไหมแต่ถ้าโหลนแล้วต่อไปอะไรไม่ทราบก็เป็นหน้าที่ของทุกๆคนนะคะจะต้องพยายามอนุรักษ์สิ่งที่เป็นของไทยๆของเราเนี่ย ไปชั่วชีวิตของแต่ละ บุคคลนะคะไม่งั้นแล้วความเป็นไทยของเราจะทำไมจะสูญหายไปไม่นักเรียนไม่ต้องสังเกตอื่นไกลหัวหินตอนนี้ค่ะ แม้กระทั่งบ้านเรือนก็ทำไม นี่วิธีวิจารณ์ก็ต้องบอกว่า เราชอบหรือไม่ ชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบเพราะอะไรดีหรือไม่ดีใช่ไหม คนนี้ดีดีอย่างไรคนนี้ไม่ดีไม่ดีอย่างไรหนังสือเล่มนี้ดีดีอย่างไรแล้วก็ไม่ดีอย่างไรใช่ไหมคะไม่ดีนี่คือส่วนที่เราทำไมชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบนะคะบางทีเราก็ตัดสินใจไปเลยใช่ไหมบอกไอ้ที่มันทำไมที่เราไม่ชอบก็คือสิ่งที่ไม่ดีแต่ในความคิดของคนอื่นเขาอาจจะทำไมเห็นสิ่งที่เราไม่เห็นสิ่งที่เราไม่ชอบตรงนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีของเขาก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้แหละวิถีชีวิตของคนเราใช่ไหมคะมีดีมี ชั่วปะปนกันไป นะคะแต่อย่าลืมว่าเราต้องรู้นะคะว่าดีดีอย่างไรแล้วก็ไม่ดีไม่ดีอย่างไร